โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้จัดไอดีสวยมาอีกแล้วนะครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไปในดีระบบ Android ก็จะมีทองอยู่ สิบ ล้านนะครับผม ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าจี้โคตรแน่นนะครับ คือแบบจี้สวยๆมาก เยอะเลย เยอะมากอ่ะ เออ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดก่อน ก็มีมามอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว เป็นตัวตัวจริงอ่ะ ไม่ใช่ลูกอมดาวนะครับ เป็นตัวที่แบบ เจ็ดหมื่นอมดาวเลยมั้ง ที่ที่มันมาตอนเว้นลูกอมนะ ก็แล้วก็มีหมาป่ารีมัส ไปรษณีย์เลอบัง มีมาเตอร์บีนะครับ ชูชู แล้วก็ริโกะ เนวนาปุก สองใบ แอมเบอร์ ดาร์คลูเซียนะ การ์ดก็สวยเลยพร้อมเล่นนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น มีเฟย์ให้ด้วยนะครับ เฟย์แล้วก็การ์ด S บวกนะ ตัวนี้เยอะมากนะครับผมก็ คือมันดีมากเลยนะ เวลาเราแบบมีการ์ดเยอะนะ เพราะว่ามันขายก็ได้ทองนะครับ แล้วก็เอาไปรวมเอาไปอะไรได้อีกเยอะแยะเลย เอาไปเจาะช่องการ์ดก็ได้ ดูดิ การ์ดโคตรแน่นเลยนะก็เลื่อนตั้งนานแล้วนะครับ ยังไม่สุดเลย บ่งบอกว่าการ์ดแน่นจริงนะ โอ้โห ตัวแลเพียบเลยนะครับ ใครที่ชอบสะสมนะ เนี่ย ตัวแล โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอัญมณีนะก็มีประมาณนี้นะครับ แน่นๆ เดี๋ยวไปดูจี้กันดีกว่า มีบูธคิตตี้ด้วยนะครับ จี้แลเลย หมวกสงกรานต์ หนุ่มดำ ไททัน โกเลมโล่ องค์ดูดสองอัน หมีเนวนาสองอันนะ เข็มเจาะฟองตัวนี้จี้โคตรสวยเลยนะครับ จี้เยอะด้วย คือแบบมีให้เลือกใช้หลากหลายอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูออปชันนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดู รองเท้าป้องกัน ออกเกาะ บัตรเชิญปาร์ตี้ ปันจรวดเวล่า ถุงมือไททัน หมีเนอร์นะครับ มีสองอันเลยนะ อันนี้เป็นโอ่งดูด เข็มเจาะฟอง ป้องกันห้าสิบ โคเลมโลออบเบิล ตัดทางฟ้า อันนี้เป็นหลุมดำมุดนะ แล้วก็ตัดนางฟ้าในหมวกสงกรานต์ จี้เอาตามคลิปนะครับ สวยมากเลย อันนี้เป็นลูกเต๋า ลูกเต๋าก็มีเยอะมากนะครับ สำหรับใครที่สนใจซื้อนะ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ให้ทัก Facebook หรือแฟนเพจเข้ามาได้เลย